ครับ ก็มาพบกันอีกวันกับรายการคนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนา ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องของภาษา ก็บอกไปหลายคลิปหลายตอนนะครับ สมัยลุงเด็กๆนะครับ ก็ยังมีวัวมีควายเลี้ยงตามทุ่งตามนาเยอะแยะไปหมด ตามทุ่งตามนายังสมัยก่อนรุ่นลุงเป็นเด็กๆก็ยังใช้วัวใช้ควายไถนากันนะครับ ก็ตุ๊กก็ตุ๊กใส่เตี่ยวก้นปุดขี่ควายไปต้งตึงวัน ตุ๊กก็ตุ๊กใส่เตี่ยวก้นปุด ปุดคืออะไร คำว่าปุดในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าขาดนั่นเอง ตุ๊กก็ตุ๊กใส่เตี่ยวก้นปุด ก็จนก็จนใส่กางเกงตูดขาดนั่นเอง ครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าปุด ปุดในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าขาด ครับ สมัยก่อนไปทุ่งไปทุ่งนานะครับ ก็เรียกว่าไปต้งไปนานะครับ ทางเหนือนะครับ ก็จะใช้ควายนะ ก็ยังไถนากันอยู่ หน้าที่ของผมตอนนั้นกำลังเรียนหนังสือ ก็คือพวกพี่ๆพวกพ่อเขาไถนากัน ผมก็มีหน้าที่เอาควายไปเลี้ยง เวลาเขาไถนาเสร็จนะครับ ครับ นี่คือหน้าที่สมัยเด็กๆนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนาคำว่าปุด ปุดในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็คือขาดนั่นเอง ตุ๊กก็ตุ๊กใส่เตี่ยวก้นปุดคือจนก็จนนะครับ ใส่กางเกงตูดขาด คำว่าตุ๊กในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าจนนั่นเอง ครับ วันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนาง่ายๆ คำว่าปุด ปุดในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าขาด ไม่ว่าเป็นเชือกเป็นกางเกงหรือเป็นอะไรก็ตามที่มันขาดเขาใช้คำว่าปุดนะครับ อยากฟังคลิปสั้นๆแบบสรุปๆก็ไปฟังคลิปรีวอนุรักษ์ภาษาเหนือภาษาล้านนาตอนสี่โมงครึ่ง อยากจะฟังคลิปที่มีรายละเอียดลักษณะอย่างนี้ก็มาฟังช่องนี้เลยคนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ สำหรับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆประมาณนี้ ตุ๊กก็ตุ๊กใส่เตี่ยวก้นปุดขี่ควายไปต้งตึงวัน จนก็จนใส่กางเกงตูดขวาดตูดขาด ขี่ควายไปทุ่งนาทุกวันนั่นเอง ครับ สวัสดีครับ